เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุธีวรรณ ทวีสิน หรือใบเตยอาร์สยามอายุ สามสิบหก ปี พร้อมด้วยทนายความส่วนตัว เดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลบางชัน เพื่อเข้าพบพันตำรวจโทวีรวุฒิมโนรส รองผู้กำกับการสอบสวน เพื่อขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานยืนยันว่า เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงขายทองผ่านไลฟ์สดในแอปพลิเคชัน TikTok ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ คดีนี้เกี่ยวข้องกับการหลอกขายทองคำผ่านไลฟ์สดของนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊ก และนายการทนเดืองอารามหรือป๋าเบียร์ เจ้าของห้างเพชรทอง เค ทู เอ็ม ซึ่งมีผู้เสียหายหลายรายถูกหลอกซื้อทองคำจำนวนมาก ใบเตยได้ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีในการลงบันทึกประจำวัน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและชี้แจงข้อเท็จจริงใบเตยกล่าวว่า หลังจากที่กรณีของแม่ตั๊กกลายเป็นประเด็นร้อน และมีภาพที่เธอเคยไปร่วมไลฟ์สดถูกเผยแพร่ออกมา ก็มีหลายคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด เธอจึงตัดสินใจมาลงบันทึกประจำวันเพื่อยืนยันว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับการขายทองคำในไลฟ์ดังกล่าว และขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเธอชี้แจงว่าเคยรับงานและขายของกับแม่ตั๊กทินสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งที่สองในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เธอพ้นโทษจากเรือนจำ ยืนยันชัดเจนว่าเธอไม่เคยขายทอง แต่เป็นการขายผลิตภัณฑ์โปรตีนและครีมกันแดดเท่านั้น ใบเตยกล่าวเพิ่มเติมว่ากรณีนี้ได้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและจิตใจของเธออย่างมากเพราะมีการเชื่อมโยงกับคดีที่เกิดขึ้น ทั้งที่เธอยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เธอเป็นเพียงคนทำงานรับจ้างเหมือนกับคนอื่น และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับบริษัทของแม่ตั๊ก การที่เธอไปร่วมงานนั้นเป็นเพียงการรับงานปกติ และเธอเองก็รู้สึกเหมือนตกเป็นผู้เสียหายอีกคนหนึ่ง เพราะไม่ได้รับทราบข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับเบื้องหลังของคดีนี้ จากนี้ไปใบเตยได้หารือกับน้องชายแล้วว่าจะไม่รับงานไลฟ์ใดๆอีกต่อไป และจะมุ่งเน้นเฉพาะงานร้องเพลงและคอนเสิร์ตเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต นอกจากนี้นายลูกน้องชายของใบเตย ซึ่งเป็นผู้จัดการงานทั้งหมดของเธอกล่าวว่า เขาเป็นผู้รับงานให้กับใบเตยทั้งหมด โดยไม่มีการสื่อสารกับแม่ตั๊กโดยตรง แต่จะติดต่อกับทีมงานแทน ทั้งนี้ทั้งสองครั้งที่รับงาน ไม่มีการพูดถึงการขายทอง มีเพียงโปรตีนและครีมกันแดดเท่านั้น ซึ่งในครั้งที่สอง แม้จะมีการนำเครื่องรางและแผ่นมูมาร่วมในไลฟ์ แต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้า และไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นปัญหาในขณะนั้น นายลุกยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ทั้งเขาและใบเตยตกอยู่ในสถานะเหมือนกับผู้เสียหายคนอื่น ที่เห็นว่ากิจกรรมของแม่ตั๊กดูน่าเชื่อถือ แต่เมื่อมารู้ภายหลังถึงเบื้องลึก จึงรู้สึกเสียใจ และยืนยันว่าใบเตยไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ นอกเหนือจากงานที่รับมากับแม่ตั๊ก และมีหลักฐานการสื่อสารรับงานทุกอย่างครบถ้วน